คุณทองใจซึ่งรำ อดีตผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมานะครับ ผมหมดวาระไปเมื่อวานนี้วันนี้เป็นท่านใหม่แล้วนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปด้วยกันแล้วกัน สืบเนื่องจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมานะครับจากการศึกษา นะครับเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านนาฏศิลป์และดุริยางค์นะครับซึ่งในประเทศไทยมีอยู่ 12 แห่งด้วยกันนครราชสีมานี้ก็เป็นส่วนของภาคอีสานของเรานะครับโดยเฉพาะดูแลในเขตอีสานใต้ การจัดการศึกษานะครับเรามีภารกิจในเรื่องของการจัดการศึกษา ศึกษาวิจัยนะครับอนุรักษ์สร้างสรรค์และพัฒนานะครับและให้บริการเผยแพร่เกี่ยวกับด้านศิลปวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่ชาติของเราสืบไปนะครับในขณะนี้ก็ยังมีนักเรียนนะครับที่รักและชอบและก็สนใจในเรื่องของการเรียนต่อนะครับในระดับที่สูงขึ้นเราเปิดการศึกษาตั้งแต่ระดับป.1 นะครับม.4 แล้วก็ระดับปริญญาตรีผลิตครูนะครับเราผลิตครูด้านนี้โดยเฉพาะและศิลปวิทยานั้นมีสถานที่เรียนนะครับหากชื่นชอบแล้วไปเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับก็จะมีความสำเร็จอย่างเช่นวงหมอลำคณะนี้นะครับก็เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยนาฏศิลป์ ร้อยเอ็ดร่วมกับวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับแล้วก็เป็น พี่น้องกันใน3แห่งของภาคอีสานของเรา จากการจัดการศึกษานะครับก็จะมีในเรื่องของ คนที่มีความรักความชอบนะครับส่งบุตรหลานเข้ามาแต่ว่ายังขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับเราก็พยายามที่จะช่วยเหลือนะครับในการจัดหมอลำการกุศลในครั้งนี้นะครับท่านจะได้รับบุญโดยการมาร่วมสนุกนะครับมาร่วมรับความบันเทิงแล้วก็ยังได้กุศลในเรื่องของการส่งเสริม ของการเรียนรู้ของบุตรหลานนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดนครศรีมานั้นนะครับมีลูกหลาน ที่มีความ ขาดแคลนนะครับเราจำเป็นจะต้องหาทุนสนับสนุนเขาในทุกรูปแบบครับ ที่เรามา จัด หมอลำการกุศล ที่ตำบลนากลางนะครับสืบเนื่องจากว่า วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมากับในชุมชนของตำบลนากลางนะครับ โดย ท่านดร.รักชาติ ศรีวัฒนศักดิ์นะครับก็เป็นประธานสภาวัฒนธรรมแล้วก็เรามีความร่วมมือกัน แล้วก็ได้มาช่วยแล้วก็มาเห็นน้ำใจไมตรีนะครับที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนะครับอย่างเช่นขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ท่านผู้อำนวยการอดุล ชมรมผู้ปกครองครูวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา ท่าน นางสาวณัฐธร ฤทธิ์เลิศอุดมกุลครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของการจัด หมอลำการกุศลในครั้งนี้ครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับพวกเราทุกคนนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านดร.รักชาติ ศรีวัฒนศักดิ์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเนินได้ให้เกียรติเป็นประธานและก็กล่าวเปิดกิจกรรมครับกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่าน ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา ท่านผอ.ทูลทองใจซึ้งลำ ท่านประธาน ชมรมผู้ปกครองและครู วิทยาลัย นาฏศิลป์นครราชสีมา ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านนาใหญ่ ท่านผู้แทนชุมชนท่านผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ และก็ FC นะครับของวง หมอลำ ซ่านเล่า บันเทิงศิลป์ ซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์ ซ่านเล่า ก็ต้องยอมรับครับว่า โดยปกติแล้วนะครับ บริเวณโซนนี้ไม่ว่าจะเป็นนากลางนาใหญ่ ในทุกๆช่วงปีใหม่ไปแล้วจะมีงานประจำปี และในทุกๆปีนั้น ก็ถือว่าเป็นเมกะแห่งหนึ่ง ที่จะต้องมี วงหมอลำ มาเล่นมาให้ FC ของเราได้ชมกัน แต่ครั้งนี้ครับพิเศษครับ เป็นวาระพิเศษ เพราะว่า ท่านผู้บริการภูทองใจ ท่านบอกว่า ท่านมีวงหนึ่ง ซึ่งถือว่าวันนี้นั้น เป็นวงที่ชื่อเสียงไม่ธรรมดา และก็อยากที่จะได้มีโอกาส ได้มาโชว์ให้กับพี่น้องเรา ในเขตพื้นที่ก็บอกเป็นเมกะ ของ หมอลำของอำเภอสูงเนิน วันนี้ จึงได้มีนะครับ ซ่านเล้าใช่ไหมครับซ่านเล้า ซ่านเล้านะครับบันเทิงศิลป์ เดี๋ยวผมค่อยๆพูดไปเรื่อยๆผมก็คงจะเรียกถูกกันทีนี้ ครับ เพราะฉะนั้นครับเมื่อกี้ผมได้ถามนะครับ ว่าวงนี้นะครับถือว่ามาครั้งแรกนะครับแต่ในอนาคตคงไม่แน่นะครับเพิ่มเติมนี้นะครับพี่น้องเราได้มาชมกัน แล้วบอกปากต่อปากในอนาคต ก็อาจจะมาเป็น วงประจำของบ้านเราก็เป็นไปได้ แต่สำคัญที่สุดครับทุกท่านครับ วันนี้ พวกเรานะครับได้มานอกจากมาให้มาชม มารับความบันเทิงแล้ว สิ่งหนึ่งเมื่อสักครู่นะครับท่านผอ.ได้นำเรียนว่า วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา ถือว่าเป็นวิทยาลัยแห่งหนึ่งซึ่งอยู่คู่บ้านคู่เมืองกับโคราชของเรามาเป็นเวลานาน และมีการจัดกิจกรรมในการส่งเสริมทางด้านศิลปะ วัฒนธรรมต่างๆมาโดยตลอด แต่อย่างไรก็ตามครับทุกท่านครับ เมื่อวิทยาลัยเดินหน้า สิ่งหนึ่งนะครับที่ทางวิทยาลัยนะครับจะต้องทำเหมือนกับที่โรงเรียนบ้านนาใหญ่ ก็คือการที่ทำอย่างไร ที่จะสามารถ ระดมนะครับกำลังนะครับระดมทรัพย์เพื่อที่จะมาสนับสนุนทางการเรียนการสอนได้ ผมไม่เคยทราบนะครับจากท่านผอ.ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับนอกจากเรื่องของการสอนทั้งเรื่องนาฏศิลป์เรื่องของการรำสิ่งหนึ่งนะครับที่ถือว่าวันนี้เนี่ยนะครับที่สามารถสร้างชื่อเสียงอีกทางหนึ่งก็คือความสามารถในเรื่องของวงดนตรีสากล วงดนตรีโยธวาทิต เมื่อ สามารถนะครับ โรงเรียนสามารถผลิตนักศึกษาเกิดขึ้นมาได้ ก็พาไปแข่งขันนะครับในระดับประเทศไทยได้แชมป์นะครับมาหลายแชมป์ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับท่านผอ.ก็เลยบอกว่า ทำอย่างไร จะต้องไปแข่งต่างประเทศให้ได้ และก็นั่นก็คือจุดมุ่งหมายหนึ่งของท่านผอ.ในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งนะครับและก็อยากที่จะดำเนินการสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นกับผลงานของลูกหลานของท่าน และสิ่งหนึ่งที่ ในช่วงนั้นท่านก็ได้ระดมทุนตัวเองไป นะครับไปหยิบยืมคนอื่นนะครับและขณะนี้เนี่ยก็เหลือขาดอยู่ส่วนหนึ่ง วันนี้ก็ต้องพยายามปิดงบประมาณให้ได้ จึงได้มีการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อที่จะดำเนินการเพื่อ ให้ โครงการที่ท่านได้ดำเนินการนั้นสามารถปิดได้โดยสมบูรณ์ วันเพราะฉะนั้นครับวันนี้ พี่น้องของพวกเรานะครับได้มาร่วม ในการชม นะครับวงหมอลำซึ่งมาครั้งแรกของบ้านเราผมเชื่อมั่นว่าพวกเรานั้น ค่ำคืนนี้นอกจากจะมีความสุข ก็ส่วนหนึ่งก็จะได้ร่วมทำบุญให้กับวิทยาลัยนะครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง และก็หวังใจว่า ผลบุญที่พวกเราได้อุดหนุนให้กับทางวิทยาลัยนะครับบุญต่างๆนี้ก็คงกลับคืนกับทุกท่าน ค่ำคืนนี้อากาศก็เป็นใจครับ ลมค่อนข้างนะครับวันนี้ลมไม่แรงแต่คงมีความเย็นบ้าง คิดว่าค่ำคืนนี้พวกเราก็คงชมกันอย่างมีความสุขผมเชื่อว่าขณะนี้เนี่ยก็คงเป็นเวลาที่สมควรแล้วนะครับผมขอร่วมกับทุกท่าน เปิดนะครับมหกรรมหมอลำเพื่อจะให้พูดให้ถูกขอเชิญท่านผอ.เรียกให้ถูกครับ
ซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ
ครับณ บัดนี้ครับ
เสียงปรบมือดังให้กับทางท่านประธานในพิธีครับพี่น้องชมรมผู้ปกครองเด็กนาฏศิลป์นคร